สวัสดีครับ มาครับแกงป่ามื้อนี้ ใส่พริกแกง เนื้อหมู ลงไป ชิ้นปลาลงไป ครับ ต้มให้เดือดแล้วก็มาปรุง ใส่น้ำปลา ซอสฝาเขียวครับ ใส่อย่างน้อยๆก่อนครับ เดี๋ยวเค็ม ค่อยปรุงเพิ่มทีหลังแล้วก็มาใส่เขือเปราะ เขือพวง ถั่วฝักยาวครับ สุกดีก็ใส่กระชาย พริกไทย ใบมะกรูด แล้วก็
ชิมครับ
ชิมครับบาดนี้ ชิมแซ่บ
อร่อยใช้ได้
ได้ที่แล้วครับ สุกดีแล้วก็ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราให้หอมๆครับ เสร็จแล้วครับ เมนูแกงป่าหมูสามชั้น เสร็จแล้วครับ กินครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ แซ่บๆครับ ถ้วยนี้คิดว่าราคาจักบาทครับ